สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่หินกองเกาะพะงันนะครับ ที่เดิมนะครับนะ บอลมาวันนี้นะครับ อยากจะได้กุ้งนะ อยากจะได้กุ้งครับ น้ำแห้งลงไปยาวเลยนะครับ แห้งกว่าทุกทีอีกนะครับนี่ อยากได้กุ้งครับไป ลองเลยวันนี้จะมีกุ้งให้จับเปล่าครับ เปิดไฟหน่อยครับ ไปครับ เดินนะ ลืมบอกครับวันนี้บองก็เตรียมมาแถวนี้นะครับ ทั้งน้ำมันแล้วก็นะ ที่ตักครับเหมือนเดิม บอลเดินถึงน้ำก่อนนะครับ สภาพอากาศที่บอลเดินออกมานี่นะครับ เย็นๆนะวันนี้นะ นี่บอลยังเดินมาไม่ถึงครึ่งทางที่นะครับ ระยะทางนี้ไกลมากเลยนะ นี่ครับ ในน้ำที่ว่าไอใน นี่นะอะไรอะปืนปืนซ้ายครับ มันจะมีน้ำข้างนะเป็นบ่อเป็นบ่อเต็มเลยเนี่ยเป็นลุ่มเป็นบ่อแล้วครับเนี่ย ลูกปลาซ้าย ลอกคาบกับปูมาลอก ลอกคาบอยู่ใน ในลุ่มหลุมนี้นะ ที่เป็นทรายแล้วครับเนี่ย เหนื่อยครับหอบเลยนะ เดินต่อครับ นี่ครับบอลเดินมาถึงน้ำแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเองเนี่ยมีคนหน้าเต็มเลยครับข้างหน้าบอลนี่นะ มีทุกจุดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีน้ำแล้วนะเริ่มจะมีน้ำแล้วครับเดี๋ยวเดินลงไป เจอแล้วครับหนึ่งตัวนะ จริงเหรอ นี่ครับเจอแล้วตัว เก็บก่อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับกุ้ง นี่ครับมันจะเอานวดออกมาแน่ๆนี่ครับ มองเห็นไหมครับกอง นวดมันจะเอานวดออกมาด้วยนะเนี่ย นี่แน่ นั่นแน่ได้แล้วครับเก็บก้อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ
น้ำมันขุ่นด้วยนะ
คุณเนาะ นี่ครับ นั่นแน่ได้แล้วครับ นี่ครับพี่แจ็คนะกับเพื่อนพี่แจ็คครับ บอลตามแกมาแล้วครับ เจออีกตัวครับโอ้ต่อเนื่องเลยนะเนี่ย นี่แน่ นั่นครับ ตัวอาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ไส้นี่บอลจะบอกเลยกินได้แล้วนะร่อยด้วยนะ เก็บก่อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ กำลังฟังเลยครับ ไม่ผิดหวังครับออกมาอยากได้กุ้งนะ นั่นแน่ ตัวใช้ได้แล้วครับตัวนี้ เก็บก้อนนะครับ บนเดินลงมาอีกนิดนะครับในน้ำนี่ข้นมากเลยนะครับนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไรแล้วครับ เดินขึ้นบนอีกนิดนะ ระดับน้ำที่บนเดินลงมาไม่ลึกนะครับแค่นี้นะ ผีเขาห้าอยู่ข้างหน้าคนนึง มันเจอปูมาตัวหนึ่งเลยครับนี่ นั่น ตัวนี้เอาได้แล้วนะครับนี่ตัวผู้นะ เนี่ย โอ้วิ่งเร็วด้วยนะ จับมาดูครับ นี่ โอ้เอาได้แล้วนะตัวนี้ นี่ มันไม่จับแล้วครับมันปล่อยนะ ไม่เอาครับวันนี้ไม่เอาปู ไป น้ำข้นมาเลยครับ นู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว โอ้ปูมาเยอะนะนี่ นี่ครับนี่ก็หลุมปูมานะนี่ นี่ก็ปูมานะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับกุ้ง อยู่ในลุ่มเลยครับ มันรูมันรูมันรูทันครับ นี่แน่ ได้แล้วครับ เก็บก่อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ อุ้ย โอ้น้ำข้นแล้วเนี่ย โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับ นี่ ได้แล้วครับ นั่นครับ เก็บก่อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ อุ้ย เฮ้ มันรูทันนะเนี่ย อ่าเฮ้ย ไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย หายแล้วครับ ไม่เป็นไรนะหาตัวไม่ครับ ผู้สวยงามครับมีลูกด้วยนะ เนี่ยฟังไปตรงนี้แหละเนี่ย นั่นแหละปลาลูกไปด้วย เอาลูกแอบเลยนะ เอ๊ะ มองไม่เห็นแล้วนี่ เอ๊ะ คิดว่าแอบมิดแล้วครับดู ยังเอากระดองโพ่อยู่นะ เจออีกตัวครับ โอ้ โอ้ไปทางไหนเลย ตาบอลไม่ทันได้มองเลยครับ ห้าคนนะครับ ไม่เจอแล้วครับตัวนั้นเจอตัวไม่แต่ว่า เอา เร็วมากเลยโอ้นี่ไง นี่ไงครับ นี่แน่นานครับ ไม่รอดนะเก็บก้อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับอยู่ในหลุมดำนี่เลยนะ นี่ ได้แล้วครับ เก็บก้อนนะครับ เจออีกตัวครับ นอนอยู่ในหลุมเลยนะ นี่อุ้ย มันรู้ตัวแล้วครับ น้ำข้นด้วยนะโอ้ได้ครับ ได้นะครับ ได้แล้วครับ เกือบพลาดไปเหมือนกันนะ ลูกปูมาครับ เริ่มจะมีลมแล้วครับเนี่ย ปูมาดาว ลูกปูมาดาวครับ บินได้นะปูมาดาวนี่ มันฉลาดมากเลยครับ เนี่ย มันจะมีจุดสามจุดนะครับอยู่ตรงล่างนะ บอลคิดว่ามันโหดกว่าปูมาธรรมดานะครับ แล้วมันแข็งแรงมากด้วยนะเนี่ย ลูกมันละครับนี่บอลปล่อยนะ จับให้ดูแล้วครับ เฮ้ยอย่ามานีบเท้านะ มันจะบอกว่า เวลาเรามาหากุ้งนะครับจะหาอยู่ริมริมฝั่งนี้นะไม่ต้องเดินลงไปลึกครับถ้าเราไปจับปูลงไปลึกได้ครับ เพราะว่าปูมันจะอยู่ลึกๆหน่อยนะครับ ระดับน้ำที่บอลเดินมานี่ก็คือไม่ลึกมากนะครับ เทียมนี้เองนะ อยู่ประมาณนี้แหละครับ โอ้เจอแล้วอีกตัว นั่นกับนอนอยู่ โอ้ นี่ นั่นครับ ได้แล้วนะครับบอลเก็บก่อนนะ ส่วนมากบอลจะเจอปูสวยงามเยอะเลยครับคืนนี้เนี่ย มีกับทุกลุ่มเลยครับ ปูสวยงามก็มาเล่นอยู่เนี่ยดูครับ นั่นนะ เยอะเลยครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ เก็บก่อนนะครับ ปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับ โอ้ ปลาซ้ายปลาซ้าย ไปแล้ว เร็วมากเลยครับ โอ้เจอกุ้ง นั่นครับได้เลยนะ เก็บก้อนครับ ปูมาครับลุมดำๆนะ มีแน่นอนครับแต่อยู่แบบนี้นะ อู้ตัวนี้ก็กินได้แล้วนะครับ ตัวผู้นะ ตัวผู้เหรอครับ ปูหินก็เยอะนะครับเนี่ย มันจะอำพรางตัวเองตามเนี่ย ก้อนหินแหละครับเนาะข้างหน้าเพียบเลย นั่นครับ ปูหินเพนะนั่น นั่นครับ ลงลุ่มเลยนะ เจออีกหนึ่งตัวครับ คืนนี้ตัวอาจจะไม่ใหญ่นะครับนะคนลงเยอะเหลือเกินแล้วครับ มีทุกจุดเลยอะ เก็บก่อนนะครับ เจออีกตัวครับ นั่นแน่ ฟับเขาให้นะครับได้เลยนะ <laughs> เก็บก่อนนะครับ เจออีกหนึ่งตัวครับ ตัวอาจจะไม่ใหญ่นะ บนคิดว่าไม่แน่บนอาจจะเอาไปทำเหยื่อตกปลานะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยตัวแค่นี้แหละครับ ถ้ากินจริงๆร่อยมากนะ เจออีกหนึ่งตัวครับ กำลังฝังตัวเองอยู่ในทรายเลยครับ เนี่ย เนี่ย ถึงตรงนี้บอลเห็น น่าจะเป็นปูนะครับดูอำพรางตัวเองด้วยการเอาลูกกระตานะครับ สองลูกเล็กๆเองนะเอาขึ้นมาบนดินเนี่ย มาจับปูให้ดูก่อนครับ นี่ครับ ปูนี่เยอะเลยครับคืนนี้ นี่ บอลลองจับกุ้งนะ จับกับมือครับ นี่แน่ได้แล้วครับ นี่ครับบอลเดินมาสักพักนะ ได้แค่นี้เองครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเนี่ย คนลงเยอะมากเลยครับ ห้าต่อครับไปเดิน เจออีกตัวครับ นี่ครับ ได้แล้วนะ เจออีกตัวครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาบอกให้บอลเอาไม้พันกับเอ่อ เข้มนะครับนะ แล้วก็มา แทงกุ้งนะ วิธีนี้อาจจะได้ผลกับน้องก็บอกมานะแต่บอลยังไม่ได้ลองทีนะครับ โอ้ข้างหน้าก็ตัวหนึ่งนะ เก็บก่อนครับ ไปครับ ต่อเนื่องเลยเนี่ย หืมลูกป้าตามกินมันละครับเนี่ย มันนี่ลูกป้าละ นี่แน่ ได้แล้วครับ เจออีกครับ นี่ครับระดับน้ำที่บนเดินนะเทียมนี่เองครับบนทอดรองเท้านะครับ เพราะว่าบนไม่ได้ลงไปช่วงหลังนะ ถ้าช่วงหลังครับอันตรายเยอะนะเราจำเป็นที่ต้องใส่รองเท้าดีว่าครับป้องกันตัวเอง เก็บก้อนนะครับ ต่อเนื่องครับ นี่แน่ ได้แล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับเผ็ดๆนะ กับกุ้งนี่กับร้อยมากมายนะ เจออีกแล้วครับ อุ้ย อย่าไป นี่ครับ โอ้มีเยอะเลยนะเอา นู่นครับที่ตรงนู้น เร็วจริงๆนะ ฟังเลยครับฟังเลยครับนั่น ให้ฟังลงไปเลยนะ เดี๋ยวบนใช้มือจับเลยครับ นี่แน่ นี่ครับได้เลย นู่นครับเยอะเลยนะ น้ำตื้นๆครับ น้ำตื้นๆมีกุ้งเยอะเลยนะอุ้ยกังกัง กังกัง กังครับ หุ้ยตัวอะไรเอ่ย เนี่ย หุ้ย หุ้ยอันนี้น่ากลัวจังนะ เฮ้ย กังกัง นี่ครับ ทากทากตัวนี้น่ากลัวมากเลยอะ นี่ เป็นสีดำครับ มันว่ายได้ด้วยนะเนี่ย นั่นครับ นั่นน่ะ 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 เฮ้ย โอ้กังยังไม่ไปไหนทีนั้นนั่น ยังว่ายอยู่อยู่อุ้ยกุ้ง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 เยอะแยะเลย เอาตัวนี้ก่อนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังแล้วฟังแล้ว ฟังแล้วนะ โอ้โหมันรู้ทันนะเนี่ย ฟังไปเลยฟังไปเลยครับ ให้มันฟังนะ นี่แน่ ตรงนู้นตวงครับมา น้ำตื้นนิดเดียวเอง ดูครับมันไม่ไปไหนเนี่ยกังตัวเนี้ย เนี่ย นี่แน่จับจับจับ จับมาดูอุ้ย โอ้มันโมโหบอลแล้วนั่นน่ะ มันตีลังกาว่ายแล้วครับ ได้แล้วครับ กินได้นะครับเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะสดๆเลยครับ ร่อยมากมาย บอลไม่เอาครับให้มันไปดีว่าไป โอ้เดี๋ยวตัวนู้นอุ้ยสองตัวสองตัว เอาตัวนี้ก่อน อุ้ยสามตัวสามตัว ตัวนี้ก่อนครับ โอ้ยอยู่แข่ๆกันเลยนะ มันเอาตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ ได้แล้ว อุ้ยฟังเลยฟังเลย ฟังตัวเองกับซ้ายแล้วครับ นี่ ได้นะครับ อยู่ตรงนู้นตัวนึง นี่ครับ เก็บก้อนนะครับนะ อีกครับมา ต่อเนื่องเลยนะเนี่ยข้างบนมีกุ้งแล้วครับ อุ้ย อุ้ยหนึ่งตัวสองตัว เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ นี่แหละครับเขาเรียกกุ้งเต้นนะเต้นของแท้เลยเนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยฟังฟังฟังตัวนึง เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาตัวนี้ เอาตัวฟังก่อนมา นี่แน่ นี่กำลังฟังครับ นี่ เฮ้ยมันเล่นกายกรรม หอบเลยครับเจอตัวนี้เข้าไปนะ โอ้ฟังฟังฟังกุ้งฟัง กุ้งฟังเยอะเลยครับช่วงบนเนี่ย นี่ครับ เยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ตรงนี้ตัวนึงครับตัวแน่น มันตัวเล็กนะ มันก็ฟังอยู่ด้วยนะตัวนี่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  นี่ไง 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 นี่ครับ อุ้ยนู่นนู่นฟังอีก โอ้ ฟังอยู่ริมฟังเลยครับนี่ จับกับมือนะ เห็นตาแดงๆจับเลยครับ นี่ สุดยอดเลย อุ้ยตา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  นี่ครับ อุ้ยนี่อีกนะ โอ้โห เพลินเลยนะเนี่ย โอ้มีถูกลุ่มเลยครับ มีถูกลุ่มเลยนะ ตัวอาจจะไม่ใหญ่ครับ แต่กินร่อยมากมาย นี่ครับ นี่เล็กไปนะเล็กไปไม่เอาครับนี่ตัวนี้เอาได้เลยนะ นั่นครับ เก็บก้อนนะครับโอ้ย ฟังเยอะมากเลยครับ นี่ครับ เก็บก้อนนะครับ บนชอบครับถ้าเจอกุ้งฟังแบบ ในดินนะนะ จับง่ายเลยครับ นั่นครับนะได้นะ ตรงนี้ครับสองสามตัวเลยเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ นี่ ต่อเนื่องเลยครับนี่ตัว มันเลยครับคนนี้ อุ้ย ไปได้แล้ว นี่แน่ เก็บก่อนนะครับ นี่ครับ บนได้หลายตัวเลยนะครับเนี่ย มันเป็นทากทะเลนะ ชนิดไหนอีกไม่รู้ครับเป็นสีดำนะ แล้วก็จะมี อะไรอะหมวนมวนลุงลิงลุงลิง ภาษาใต้นะครับลุงลิงลุงลิง แต่ภาษากลางบอลเรียกไม่ถูกแล้วครับเนี่ย นะ ถึงมีอะไรออกมาตรงนี้ด้วยไม่รู้เนี่ย ปากมันเรืออะไรไม่รู้ครับ โอ้มีเงาะอ่าอะไรเนี่ยออกมาสองอันครับตรงเนี้ย มันเป็นลูกกระตามันนะ เฮ้ยน่ากลัว เจอกุ้งอีกครับมา นั่นครับ อุ้ยเยอะเลยนะนู่นอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลเก็บตัวนี้ก่อนครับ มามา นี่ เอ้ย นี่แหละครับที่มาของกุ้งเต้นนะ ดีดไม่ยุดเลยเนี่ย นี่ครับฟังอีกหนึ่งตัวเนี่ย ตาแดงอยู่เนี่ยครับ นี่ครับ อุ้ยนูฟังอีกนะ ฟังอีกฟังอีก นี่แน่ นี่ครับ ดูตานะครับตาแดงๆมั่นเลยนะ มองไปตรงในตาแดงๆเข้าไปเลยครับ มีกุ้งนอนฟังนะอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ นั่นครับ โอ้ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่แน่ ตายแล้วครับ เก็บก่อนนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ ตัวอาจจะไม่เย่กับตัวนี้ นั่นแน่ครับเก็บก่อนนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ โอ้กำลังฟังเลยนั่นนะ นะกำลังฟังลงไปครับ นี่ ได้แล้วครับ โอ้นู่นอีกนะ อีกเยอะเลยครับกุ้งฟังเพียบเลย เปลตัวที่ฟังก่อนนะครับ นี่ครับ นี่แน่ อุ้ยนู่นตัวใหญ่ เพลินเลยครับ ต่อเนื่องเลยนะ นี่ก็ตัวครับ เอ้าไปไหนล่ะ นี่ก็ตัวหนึ่งนะ อือหือตัวทีนะครับ ใจร้อนไปหน่อย เนี่ยฟังเลยครับ ฟังเลยนะบอลลอยมันฟังครับเดี๋ยวยิบเลย นั่นแน่มันดูครับ นี่ อะไรนะพี่แจ็ค จับกุ้งครับ พี่แจ็คมาก่อนหน้าบอลแล้วนะครับไม่รู้ได้เยอะเปล่านะบอลตามแกมา เนี่ยที่บอลได้นะ สุดยอดมากแล้วครับโอ้โห ได้กินด้วยนะได้ตกปลาด้วยแล้วครับ เยอะมากเลยครับเนี่ยบอลอยู่ที่ตื้นๆเองนะนู่นตัวตัวนึงอีกนะ เดี๋ยวไปดูครับพี่แจ็คได้เยอะเปล่าไป เพื่อนพี่แจ็คด้วยนะ ได้เยอะไหมครับ อุ้ยนี่ตัวนึง เอาตัวนี้ก่อนนะ นี่แน่ เข้าแล้วครับ ไปดูไป ได้ไหมผีได้ปะ เอา ได้แล้วในป้อง จริงเหรอแล้วได้เลยนั่นน่ะในป้อง <laughs> แกได้ปูอ่ะ ไม่ได้ปูครับได้กุ้งกี่ตัวนั่นน่ะตัวนึง โอ้โห
พอจับปูแล้วกุ้งมันโดด
ผีเขาไม่ได้อยู่นี่นะครับ ก็มาเที่ยวนะแต่พี่แจ็คอยู่นี่นะ พี่แจ็คนี่เสียนเสียนกุ้งเลยนะ ใครอ่ะพี่แจ็ค อุ้ย กุ้งกุ้งกุ้ง นี่แน่ ตัวใหญ่เลยครับจับก่อนนะ อุ้ย กุ้ง กุ้งครับ ให้เป็นได้แล้วไม่รู้ ผีได้เยอะไหมครับ ข้อข้อข้อได้ในป้องน้อยครับได้เยอะป่ะ ผีมาห้าบอยไหม บอยเหรอข้อดูได้ครับ โอ้โหมานานยังครับนี่
แบบเดียว
แป๊บเดียวโอ้โห
มือเดียวตรงนู้นหมา
จริงเหรอ
อืม สาม
โอ้
สามสี่ตัวติดกันแบบนี้เลย
โอ้ได้เยอะอ่ะบอลเยอะเลยนะนี่
สามสี่ตัวติดกันเลย
นี่ครับ โอ้นี่เหรอไม้ นี่
ไม่ใช่ไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ของ
โอ้ใช่นี่ขอบแล้วก็จับปอ
ถ้าพอน้ำลึกๆก็ใช้ไอ้นี่ตัก
ถึงไงนี่แล้ว
<laughs>
โอ้โหอุปกรณ์
เอามาไอ้ปูนเอามาอันนี้เอามาไว้แทงปูแต่ว่า
เอามาไว้แทงปูนะครับไม้นะ
วันนี้ไม่ได้ออกเห็นมีตัวกุ้งนึงก็ไม่ออกข้างนอก
อันนี้ครับแกจะขอบลงไปแล้วถึงก็เอามือลงไปจับเนาะ
แต่ว่าเอาวิ่งเอาวิ่งไม่ถ้าว่า จ่ายถ้าว่าเอาวิ่ง
นี่ปีเขานะ
เอาเอาเอา ถ้าว่าน้ำลึกๆกันก็เอาวิ่งเอาวิ่งเพราะนั้นมันโดดขึ้น
โอ้ครับ ครับครับ
แต่มันถ้าถ้าเอาไอ้นี่นี่ลุด
โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับได้เยอะมากเลยนะ อุปกรณ์เพียบเลยครับดู สวิง แล้วก็ท่อ พี วี ซี นี่นะ ครอบนะแล้วถึงก็มีไม้แทงอีกนะครับนะ เออไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> เซียนตัวจริงนะครับ อุปกรณ์เพียบนะยังเดินไม่ถึงพี่แจ็คเลยเนี่ย พี่แจ็คได้เยอะเปล่าบนท้ายหน่อย ในกระป๋องอะ พี่เขาได้เยอะมากเลยอืมวู้ อุ้ยพี่แจ็คตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ใหญ่อืม
ขอขอดูกันนี่ วู้ตัวใหญ่มากเลย วู้ สุดยอดเลยไอ้สองโป่งเลยนะเนี่ย <laughs> พี่แจ็คกับ โอเคครับบอลเดินทางกลับแล้วนะครับนี่ นี่ก็ฉายกุ้งนะ นี่ครับของบอล มาทีหลังเลยนะครับแต่พอกินแล้วนะเนี่ย บ๊ายบาย